สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok ทู home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมวันนี้มาในโหมดของเมาส์อีกเช่นเคยครับ ตัวนี้เป็น A Series จาก Neolution E-Sport ซึ่งตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Atlantis โอ้โห ชื่อแต่ละชื่อไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับตระกูล A Series ของเขานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันก่อนครับ อย่างแรกเลยก็ที่ทุกคนเห็นนะ การออกแบบจะคล้ายๆกันนะครับ มีรูปตรงนี้แล้วก็มีชื่อรุ่นบอกตรงนี้ แล้วก็จะมีบอกตรงนี้ซีรีส์อะไรก็จะเป็น A Series นะครับสำหรับส่วนนี้ และในส่วนข้างๆก็จะบอก ดี พี ไอ เช่นเคยบางคนอาจจะเดาถูกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ดี พี ไอ บอก และบอกด้วยว่าสามารถรองรับกับระบบอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น Windows และก็ Mac โอ เอส นั่นเองนะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับจะเป็นการบอกสเปคทั้งหมด แล้วก็จะมี คิว อาร์ Code ตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ให้ด้วยนะครับ บอกทั้งหมดเลยสำหรับในส่วนตรงนี้สำหรับใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้สำหรับใครที่สนใจข้อมูลหรือว่าจะเป็นสินค้าตัวอื่นๆของ Neolution E-Sport นะฮะ และในส่วนข้างๆตรงนี้จะบอกด้วยว่ามีภาษาอะไรรองรับบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาว หรือว่าจะเป็นกัมพูชา หรือว่าจะเป็นเวียดนามมีหมดเลยตรงนี้สามารถเลือกอ่านได้ อยากอ่านภาษาอะไรอ่านได้นะครับสำหรับใครที่อ่านได้หลายๆภาษาก็เชิญเลยนะครับผมรองรับอาเซียนดีมากๆยกนิ้วให้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวสินค้ากันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเชิญชมเลยฮะ ดูผมชอบมากๆเวลาแกะกล่องมันจะได้เห็นความชัดเจนนะฮะ การออกแบบกล่องธรรมดานะครับ แต่ด้านในเห็นไหมครับ ออกแบบได้สวยมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะฮะโอ้โห ตระกูล A Series ไม่ธรรมดากล่องธรรมดามาก แต่ว่าพอเข้ามาด้านในสวยทุกตัวเลยนะครับ โอ้ ลองดูแกะยากหน่อยอ่าเรียบร้อย ฮ่าฮ่าตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า Neolution E-Sport Atlantis นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ การออกแบบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดีไซน์เขาเป็นอย่างไร ผมว่าการออกแบบของเขารู้สึกมันจะเป็นโรงงานโรงงานดูเท่ๆนะครับ เหมือนแบบ เป็นถ้าเป็นรถมันก็เปรียบเสมือนรถหุ้มเกราะนะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับ ดูแล้วตอนนี้การออกแบบก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีรูนะครับ ซึ่งมีแสงขึ้นมานะครับ ให้มองเห็นแบบดูมีดีไซน์มีความหรูนะครับ แล้วก็สปอร์ตไปในตัวด้วยนะครับผม ในส่วนข้างๆนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นร่องหนืดๆนะครับผมนี่นะฮะ เห็นไหมครับ ในส่วนข้างๆตรงนี้ร่องหนืดๆเพื่อเวลากดนะครับ เราจะได้ถนัดมือนะครับ ผมมีร่องให้กดตรงนี้ด้วยนะครับกดลงไปเป็นร่องมือก็เป็นจึงๆมือมากเลย นะครับสำหรับตรงนี้ ในส่วนของด้านบนตรงนี้ก็ก็ในส่วนของสีก่อนดีกว่า สีก็จะสลับนะครับ ก็คือสลับเป็นสีด้านแล้วก็สีเงาตรงนี้เห็นไหมครับ จะเป็นเงาสลับด้านนะครับ เป็นการออกแบบที่ใช้ได้ ตรงนี้จะเป็นมันๆนะครับ ไม่ใช่ด้านนะครับ ข้างๆเป็นมัน ตรงนี้เงา แล้วก็ตรงนี้เป็นด้าน เห็นไหมครับ ออกแบบถือว่า A Series ออกแบบแบบนี้ผมชอบคนออกแบบสุดๆไปเลยนะครับ ออกแบบได้แตกต่างกันมากแต่ละรุ่น มาดูในส่วนของสายกันบ้างสายตัวนี้เป็นสายถักนะครับสลับสีดำแล้วก็สีแดงนะครับซึ่งตัวนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับผมและสายยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับมาดูในส่วนของปุ่มกันบ้างปุ่มตัวนี้นะครับมีทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกันก็คือซ้ายขวา scroll นะครับ ดี พี ไอ แบ่งแยกเป็น สอง ปุ่มนะครับแต่ก็มารวมในปุ่มเดียวผมนับรวมเลยแล้วกันนะครับก็เป็น สี่ และในส่วนข้างๆนี้ ห้า หก นะฮะ เห็นไหมครับ มีทั้งหมด หก ปุ่มนะฮะ ในส่วนตรงนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี ตรงที่โลโก้ด้วย มีทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกัน มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สังเกตนะฮะ สเปคจะคล้ายๆกันนะครับสำหรับ A Series มันจะมีทั้งหมด เจ็ด สีนะครับ แทบทุกรุ่นเลยนะฮะ นี่นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ดี พี ไอ นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกันต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน ดี พี ไอ และสูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับปรับ ดี พี ไอ ได้ก็เยี่ยมขนาดไหนแล้ว แล้วมีไฟ แอล อี ดี อีก โอ้โห คุ้มแสนคุ้มสำหรับใครที่จะเริ่มต้นซื้อเมาส์ แนะนำตัวนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า Atlantis นะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงจะเป็นอย่างไรเชิญเลยครับ ว้าว นะ โอ้โห เห็นไหมครับ บางตัวจะเป็นกึกๆนะครับ เสียง scroll แต่ตัวนี้จะเป็นเสียงเดียวกันกับ คลิกเลยนะครับ นี่นะ ดี พี ไอ เห็นไหมครับ บางตัวนี่จะเป็นเสียงหนาๆนะครับ แต่ตัวนี้เสียงเหมือนกับคลิกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โหสำหรับข้อมูลนะครับ เราย่อมาให้แล้วสำหรับเว็บ ok to home และเจ้าข้อมูลตัวนี้นะครับ Atlantis นะครับผมสุดยอดมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ เข้าไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok to home dot com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook แล้วก็ ไลน์ Instagram เดี๋ยวพูดเร็วนะครับ Facebook ไลน์ Instagram เข้ามาติดตามกันได้นะครับผมผมมีให้ติดตามหมดเลย Instagram ผมก็มีนะครับ เข้ามาติดตามไอเด็กตีคนนี้ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะช่องทางการชำระเงินไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับ จะเป็นช่องทาง wallet หรือว่าจะเป็นช่องทางชำระเงินปลายทางสะดวกอันไหน เอาสบายใจเลยนะครับ เต็มที่สุดท้ายเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe ขอบคุณมากครับ